สวัสดีค่ะที่รักค่ะไม่ได้ไลฟ์สดหลายวันคิดถึงค่ะนะคะคิดถึงอาจารย์เข้ไหมคะวันนี้ชุด2ตัวมาเต็มทั้งหมด4ชุดแล้วนะจ๊ะพี่จ๋านะคะแล้วก็ นำบุญมาฝากทุกคนทุกท่านเลยค่ะใครเข้ามาตอนนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะพี่ๆจ๋านะคะเดี๋ยวเราจะได้เริ่มพูดกันในชุดที่มีทั้งหมด4ชุดวันนี้สรุปให้ชุด2ตัวนะคะ4ชุดให้เต็มเลยนะคะแล้วก็สรุปด้วยนะคะเน้นแต่ละชุดให้ด้วยว่าเลขไหนบ้างเลขไหนบ้างนะคะพี่ๆจะได้มีโอกาสเอวลั่นไปตลาดกันก่อนลอตเตอรี่ออก2วันเนี่ย อาจารย์เข้จะปล่อยเลขธูปของ ครั้งล่าสุด อาจารย์เข้ไม่ rerun ตัวเองนะคะเราไม่ rerun ตัวเองนะที่แบบว่าหมายถึงว่าเลขธูปเก่ามาให้อย่างเงี้ยไม่มีนะ
จะให้ เรา จะส่งข้อความไปแจ้งเตือนในไลน์ให้
แล้วเราก็จะส่งข้อความไปแจ้งเตือนในไลน์ด้วยนะคะเพราะฉะนั้นไลน์สำคัญไหมที่รักสำคัญเพราะว่าถ้าเกิดไลน์ ถูกแล้วเวลาเราแจ้งเตือนทุกครั้งที่จะไลฟ์สดเลขธูปนะมันก็จะเป็นเลขธูปที่เป็นของงวดล่าสุดก่อนที่ รัฐบาลไทยก็ไม่ใช่สิ ฉลากกินแบ่งรัฐบาลออก2วันนะคะแต่วันนี้จะให้เลข ขันน้ำมนต์ก่อนนะคะแล้วก็สรุปชุด2ตัวทั้งหมด4ชุดนะคะให้พร้อมกับเน้นให้เลยนะคะวันนี้ใครมาฟังเรียกว่าคุ้มค่าหายไปหลายวันนะคะแต่มาเจอกันแล้วคุ้มค่าคุ้มค่านะคะนะแล้วก็เดี๋ยวเน้นตัวเลขชุด2ตัวให้ด้วยเลยนะคะเพื่อให้พี่ๆเนี่ยได้มีโอกาสไปหาซื้อลอตเตอรี่นะคะอาจารย์เข้ครับขออภัยไปทำพิธีมาก็หลายวันเนาะที่รักเนาะก็ไม่ได้ไลฟ์นะคะแฟนเพจโอ้โหมีโทรเข้ามาตำหนิติติงเยอะพอสมควรอ้อนโทรมาอ้อนดีกว่าอาจารย์ทำไมไม่ไลฟ์อ่ะในงานนะหนูก็อยากได้อ่ะหนูเห็นแล้วหนูอยากได้เดี๋ยววันนี้จะปล่อยไลฟ์ให้อ่ะนะจ๊ะพี่จ๋านะคะแล้วก็เป็นเลขจากคำชะโนดด้วยนะคะ งวดธูปงวดเนี้ยที่จะแถมไปให้ในกล่องเนี่ยจุดที่คำชะโนดนะที่รัก บอกเลยค่ะ เลขสวยมากนะคะส่วนใครที่ฟังอยู่ตอนนี้คุณได้รับแน่นอนคือเลขขันน้ำมนต์เดี๋ยวจะขึ้นเป็น ภาพขันน้ำมนต์ให้เลยนะคะเลขค่อนข้างชัด นะคะโดยที่นะคะ อาจารย์ที่ทำพิธีให้เนี่ยเขาก็ไม่ได้ ไปนั่งวนอย่างนี้ไม่ใช่นะคะเขาปล่อยให้เทียนไหล นะคะปล่อยให้เทียนไหลน้ำตาเทียนเนี่ยไหลลงมากลายเป็นตัวเลขเลย ตอนนี้ครบ 5,000 แชร์หรือยังจ้า 2,800 แชร์แล้วค่ะ 5,000 แชร์ นะพี่ๆ 4,700 ท่านแล้วคนละ1ไลค์1แชร์เดี๋ยวมีเพื่อนๆมาร่วมสมทบกับเรารับประกันเลยจ้ะพี่จ๋า จะเปิดทีเดียวเลยนะจะได้ช่วยกันตีทีเดียวเลยนะคะวันนี้เราจะตีเลขให้แตกนะคะ <laughs> นะไม่เจอกันมาหลายวันไม่เจอหลายวันคิดถึงจังเลยนะคะ สวัสดีคุณป้าเสถียรสวัสดีคุณแล้วก็อาจารย์ชัดเลือกเป็น องค์พญานาคสีเขียวเป็น ใบตองนะคะทำจากใบตองเนาะที่รักเนาะ เป็นใบตองสดนะคะไม่ได้ทำจาก ผ้าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็สวยมากงามมากเลยนะคะ แล้วฝันดีมากเลยอะ ฝันนี้แบบ เอาไว้ตีเลขให้แล้วก็จะบอกนะเป็นเลขอะไรนะคะ แป๊บหนึ่งนะจ๊ะที่รักนะคะ
เดี๋ยวเอาภาพ
อ๋อพี่เขาบอกพี่ละมุนก็บอกไม่ได้ดูติดงานกฐินนี่จ้ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูเนาะขึ้นรูปให้ดูสำหรับใครที่ไม่ได้ดูนะคะ วันนั้นนะคะพญานาคเก้าเสียนนะคะ พญานาคเก้าเสียนเนาะที่รักเนาะที่เราทำพิธีกันนะคะที่คำชะโนดนะพอดีว่าช่วงจังหวะของเวลาได้ด้วยจังหวะเวลาสวยงามมากเพราะว่าช่วงเช้าเนี่ยมีคนมาทำพิธีแล้ว เราก็เลยขอเลื่อนเราก็เลยขอเป็นช่วงบ่าย ช่วงบ่ายพอได้หูแสงสีเสียงตะการตามากค่ะทีละขานะคะสวยมากครั้งหน้าถ้าอาจารย์เข้ปังอาจารย์เข้สัญญากับปู่ว่าอาจารย์เข้จะไปใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะจะไปใหญ่กว่าเดิมอีกนะคะสำหรับชุดถวายนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครฟังอยู่นะที่รักตั้งจิตอธิษฐานได้นะคะก็ขอให้เลขขันน้ำมนต์ของเรานะขอให้ขันน้ำมนต์ที่อาจารย์เข้จะให้พี่ๆวันเนี้ยเป็นเลขที่ทำให้พี่ๆ
เป็นแนวทางให้เนาะ
เป็นแนวทางที่ทำให้พี่ๆหาซื้อ
แต่ที่ปังที่สุดก็คือเลขธูป
แต่เลขทูบเนี่ยโคตรปังจริงๆนะคะให้เลขขันน้ำมนต์ก่อนส่วนใครอยากได้เลขทูบวันนี้ CF สินค้าอะไรก็ได้ยังทันไหมอาจารย์อีก2วัน CF วันนี้และ วันนี้วันสุดท้ายหรือจะเอาพรุ่งนี้วันสุดท้าย
เดี๋ยวลองวันนี้ก่อนว่าน้องเขาทำทันหรือเปล่า
งั้นตีไปว่า
เพราะ ประกาศก่อน ว่าคนที่ F ไว้ก่อนหน้านี้กำลังส่ง
คนที่ F ก่อนหน้านี้นะคะกำลังส่งอยู่นะแพ็คอยู่นะคะปิ้นนะเรามาเริ่มกันเลยจ้ะ เลขขันน้ำมนต์ค่ะอาจารย์
อ่ะพร้อมค่ะ
เลขขันน้ำมนต์นะคะมาจ้า เดี๋ยวจะตะแคงค่ะตะแคงซ้ายตะแคงขวาให้ด้วยนะจ๊ะพี่จันนะคะพี่ๆจะ CF สินค้าอะไรก็ได้วันนี้แถมให้นะคะ วันนี้แถมให้เหมือนกัน199 บาทนะคะCF ตั้งแต่วันที่ 28อะค่ะจนถึงปัจจุบันเนี้ยได้เลขทูบทุกคนนะคะได้เลขทูบแถมให้ทุกคนนะทุกกล่องนะคะ มาจ้ะ จันขึ้นยังคะ
ใช่ไหม
ขึ้นแล้วนะคะ และแถมไม้มงคลให้ทำพิธีแล้วเรียบร้อยไปทำพิธีที่คำชะโนดมาด้วยนะจ๊ะที่รักนะคะ ใครอยากได้แถมไปในกล่อง CF สินค้าอะไรก็ได้นะ พี่ๆเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างนะคะ เห็นเป็นเลขอะไรกันบ้างจ๊ะ เห็นไหมพี่ๆเห็นไหมใครอยากได้ภาพชัดๆแจ่มๆนะคะ เดี๋ยวอาจารย์เคจะส่งไปให้ในไลน์เพราะฉะนั้นเตรียมแอป ID ไลน์ด้วยนะคะพี่จันนะคะ นะ เห็นไหมพี่ๆเห็นเลขอะไรกันบ้างคะ <laughs> พี่เห็นเป็นเลขอะไรพิมพ์ให้อาจารย์แค่ไหนไหนไหนคนชอบตีเลขไหนไหนคนคอเลขนะคะไหนดูซิ อาจารย์แค่เห็นทั้งหมด3ตัวดูซิว่า3ตัวของพี่ๆจะเห็นเหมือนกันไหม
อาจารย์อย่าเพิ่งพูดห้ามพูดนะ
จ้ะหนูไม่พูดหนูไม่พูด
เราต้องให้แฟนเพจตีก่อน
ให้แฟนเพจตีให้เราดูดิว่าเหมือนกันไหม เฮ้ยพี่พรทิพย์ตีเหมือนอาจารย์ชัดกับอาจารย์เคเลย
เอ้ยอย่าชี้นำ
อาจารย์ไม่ได้ให้หนูพูดหนูก็แค่พูดว่า หนูไม่ได้บอกเลขตีคล้ายๆกันเลยนะคะ
เพราะว่าทุกการพูดของอาจารย์มันมีผลทั้งหมดเลย
น่ะทุกการพูดของหนูมีผลใช่ไหม
ใช่
หนูมีอิทธิพลขนาดนั้นเลยนะอาจารย์เดี๋ยวมันจะเอาใช่ไหม
ก็ บาง
นะคะ
แล้ว
ตอนทำพิธีนะที่รักไปย้อนดูภาพพิธีได้ อาจารย์ที่ทำพิธีให้นะคะโหนที่ทำพิธีให้อาจารย์เข้เนี่ยเขาไม่ได้ยืนแล้วก็วนให้นะไม่ใช่นะเขาเหน็บไว้เฉยๆน้ำตาเทียนก็ไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆตอนทำพิธีนะคะนะ ตอนทำพิธีน้ำตาเทียนก็ไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในนั้นนะมี3เลข พี่ๆลองดูว่ามีเลขอะไรบ้าง เดี๋ยวอาจารย์เข้ขึ้นให้อีกทีนะ นะคะมีคนถามอาจารย์เข้ว่าอาจารย์ ทำไมไม่แจกขวัญถุงแฟนเพจบ้างเล่านะคะเดี๋ยวถ้าฉันปังงวดนี้นะฉันจะไปแลกแบงค์20มาเยอะฉันจะแถมทุกกล่อง3ตัวเข้าเอาไหม <laughs> พี่ๆดูในไลฟ์สดบอกโอ้โหมีแจกเงินขวัญถุงด้วยนะคะนะ มาจ้ะ8391 91และ47นะคะ นะ เลขที่เน้นให้ค่ะที่รักค่ะ47คือเลขแรกที่เน้นให้นะคะ47คือเลขแรกค่ะสีแดงแรกที่เน้นให้เลยนะคะเวลาดูเฉพาะตัวสีแดงนะที่รักดูเฉพาะตัวสีแดงนะคะเป็นตัวที่เน้นให้นะไม่เครียดดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะนะ อยากให้เป็นส่วนหนึ่งนะคะอย่างที่บอกค่ะ ดูอาจารย์แค่อย่าคิดว่า คำว่าอาจารย์เนี่ยจะต้องแบบ เขาเรียกอะไรนะจะต้องขรึมอยู่ตลอดเวลานะที่รักนะ อาจารย์แค่อยากเป็นตัวตนของตัวเองจริงๆอยากเป็นผู้หญิงที่เป็นพลังบวกที่สร้างแรงบันดาลใจหรืออย่างน้อยอ่ะนะคะเรามาเจอกันแค่วันแรกก็อยากให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณยิ้มได้อ่ะเราฟังกันแล้วมีความรู้สึกมันก็สนุกดีนะคะไม่ใช่ฟังโอ้โหชีวิตก็เครียดพอใจอยู่แล้วมาเจออาจารย์เครียดมาเจออาจารย์เครียดมันก็ไม่น่ารักใช่ไหม
อยากให้อยากให้ทุกคน อ่ะอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งเน้นอะไรครับ
จ๊ะ
อีกตัวหนึ่งเน้น
อีกตัวหนึ่งค่ะ ให้อาจารย์ชัดเลือกดีกว่าดูซิจะเลือกเหมือนกันนะถ้าไม่ใช่จะบอกไม่ใช่ไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวให้อาจารย์ชัดเลือก ดูซิอาจารย์ชัดจะเลือกเหมือนที่อาจารย์เคเลือกไว้ไหม อาจารย์เลือกยังคะ ทำไมยังไม่ขึ้นล่ะคะ
สักครู่ มันขยับตัวเลข
อ๋ออาจารย์ห้ามพูดคำว่าหวยใช่ใช่ใช่ ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่นะคะเดี๋ยวจะเลือกให้ชินนะที่รัก คืออาจารย์แค่ขออภัยจริงขอบพระคุณพี่สาธิตค่ะนะคืออาจารย์แค่ขออภัยจริงๆค่ะที่รัก บางครั้งเนี่ยมันชินปากใช่คือคนอาจารย์แค่อยู่ในครอบครัวที่แบบว่าหมายถึงเป็นเวิ้งที่รักเราต้องเรียกเป็นเวิ้งมีบ้านปู่ย่าตายายมีบ้านพ่อแม่มีบ้านน้ามีบ้านป้ามีบ้าน
ติดปาก
น้าผู้ชายน้าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยอยู่รวมกันเวลาเขา เรียนแบบนี้แล้วไม่เครียดดีนะคะขอบพระคุณมากค่ะ อาจารย์แค่จะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พออยู่ในวงเครือญาติเยอะๆเนี่ยเวลาเขาไปตลาดเนี่ยบ้านอาจารย์แค่จะอยู่ไกลตลาดหน่อยเป็นเด็กที่เป็นผู้หญิงที่ติดเขาอะนะคะเป็นเด็กอยู่ติดเขาเลยนะคะนะคราวนี้ เขาก็ฝากซื้อลอตเตอรี่กันแต่เขาไม่เรียกฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะคนโบราณที่อยู่ติดตัวกันมาเขาไม่เรียกลอตเตอรี่ค่ะ เขาบอกอรวรรณฝากซื้อหวย2 ใบอะเขาพูดอย่างเงี้ยนะ <laughs> อรวรรณก็เลยชินกับการเรียก หวยกราบขออภัยพี่ๆด้วย กราบขอบพระคุณมากที่พี่ๆเตือนนะคะเพราะอาจารย์เคเนี่ยชินจริงๆยอมรับกราบขออภัยเดี๋ยวเราจะเรียกลอตเตอรี่นะคะลอตเตอรี่นะคะ นะ อาจารย์เคต้องพูดและลอตเตอรี่แล้วที่รักพี่อมพรบอกกราบขอบพระคุณค่ะพี่จ๋า ลอตเตอรี่สนับสนุนการซื้อลอตเตอรี่ฉลากกินแบ่งค่ะนะคะฉลากกินแบ่งนะคะนะพี่จ๋านะคะ มาจ้ะ เน้นให้แล้วนะคะคือ47และ91ค่ะถูกต้องค่ะถั่วต้มถั่วงอกถั่วลิสงเลยค่ะนะคะต่อมาจ้ะ พี่การจนารักษ์บอกว่าทำงานมาเหนื่อยค่ะเครียดๆไม่เห็นอาจารย์ไลฟ์สดแล้วหายเหนื่อยเลยบางครั้งนั่งอมยิ้มคนเดียวอุ๊ยจริงๆนะเพื่อนของอาจารย์เคนะคะบอกว่าสามีเขาว่าไม่เคยดูอาจารย์เคเลย นะคะก็คือเวลาเจอกันก็สนุกสนานพูดคุยสนุกสนานอาจารย์เคเป็นคนพูดสนุกอะเนาะแต่ว่าเป็นคนเสียงดังนิดนึง เขาบอกว่าเข้ามาดูไลฟ์สดเขาบอกนั่งขำอยู่นั่นแหละนะคะเขาบอกว่าสามีเขาว่าขำอาจารย์เคอยู่นั่นแหละ แบบดูแล happy นะมีความสุขชุดที่4มาจ้ะที่รัก กราบขอบพระคุณพี่ๆค่ะนะคะ อ้าวมา คุณฟ้าหรือคุณฝ้ายเอ่ย นะคุณฝ้ายติดต่อน้องแอดมินหลังแชทได้เลยจ้ะติดต่อน้องแอดมินหลังแชทได้เลยนะคะน้องแอดมินจะมาทำงานพรุ่งนี้วัน8พรุ่งนี้8โมงเช้าถึง5โมงเย็นเดี๋ยวอาจารย์เข้ให้น้องแอดมินดูแลให้นะคะสำหรับใครที่ CF สินค้าตัวไหนไม่ติดก็ตามหรือมีคำถามหรือว่าติดตามสินค้าแต่ติดตามสินค้าเนี่ยให้เวลาอาจารย์เข้อีกสัก2วันนะที่รักนะคะค่อยติดตามนะเพราะว่าอาจารย์เข้ให้น้องแอดมินทั้งตอบทั้งแพ็คหึมห้ำบึ้มบั้มเลยทีเดียวนะคะชุดที่4คือ29อาจารย์ยังไม่ได้พิมพ์แน่นอนค่ะ29 29นะคะ พี่ๆพิมพ์ให้หน่อยนะจ๊ะ29 59 59ที่รักสงสัยแล้วสิ59มาได้ยังไง ที่รักอาจารย์เข้จะบอกเลยว่า83กับ59เนี่ยมันอยู่ในสูตรจริงๆมันตัดกันไม่ออกทำยังไงได้อะมาก็ต้องมาเพื่อนอยากมาเราก็ต้องให้มานะคะ <laughs> นะคะ29 59และ27อะไรที่มันเคยออก95มันอาจจะไปออก59ก็ได้นะของแบบนี้ประสบการณ์มันได้สอนเราแล้ว ครั้งแรกมันออก83ครั้งที่2มันออก38มันมาได้ยังไง <laughs> ใช่ไหมที่รักใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นครั้งนี้อาจารย์เคจะไม่พลาด มีก็ไม่ตัดออกนะคะ29 29 59 59และ27ค่ะ ทันไหมที่รัก ทันไหมจ๊ะ ชุดที่4มาทายใจอาจารย์เข้ดีกว่า ไหนๆก็มีทั้ง29มีทั้ง59แล้วก็มีทั้ง27พี่ๆทายใจอาจารย์เข้หน่อยว่า2ตัวที่อาจารย์เข้จะเลือกคือเลขอะไรบ้างคะที่รักไหนเราลองมาทายใจกัน นะคะ อาจารย์คอมเมนต์หนูไม่ค่อยเด้งค่ะอาจารย์ค่ะ หนูไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอะไร มา เลขแรกอาจารย์ชัดเน้นเลขอะไรอาจารย์สีแดงยังคะ อาจารย์แดงแล้วนะพี่ๆเห็นยังอาจารย์ชัดขึ้นอะไรให้จ้ะพี่จ๋า เห็นยังเห็นยังจ้ะที่รัก นะเดี๋ยวอาจารย์เข้ขึ้นบ้าง เอ๊ะของหนูยังไม่ขึ้นสีแดงของอาจารย์ชัดเลยนะ นะคะไปทำพิธีมาด้วยนะสีพึ่งนะคะ ท่องคาถาสาริกาได้เลยนะคะรหัสสอเสือเลข5ได้ที่รักเด้อมีจำนวนจำกัดอย่ามีจุดนะที่รักพี่อะไรเอ่ยพี่สกลมีสอเสือจุดเลข5อย่างนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวระบบไม่ดูนะที่รักนะพิมพ์สอเสือกับเลข5ติดกันเลยค่ะสอเสือตัวเดียวนะสอเสือ ตัวเดียวเลยแล้วก็เลข5จากที่รักค่ะนะคะเดี๋ยวระบบไม่ดูดนะเอ๊ะ ของอาจารย์เข้ค่ะ เลขกลางเลยค่ะ59ค่ะ29และ59ค่ะคือชุดที่4ค่ะ นะคะทันไหมจ๊ะที่รักพิมพ์ให้หน่อยจ้ะ29และ59คือชุดที่4เดี๋ยวเลขทูบมาจ้ะขอโทษค่ะไม่ใช่เลขทูบ ภาพขันน้ำมนต์จะขึ้นแล้วนะจ๊ะ พี่ๆพร้อมไหมระหว่างก่อนที่เราจะเซ y กู d บายกัน พี่ๆพร้อมไหมจ๊ะ ถูกด้วยพี่ๆบอกนะคะ <laughs> อาจารย์ขาสัญญาณเน็ตหนูไม่ได้ค่ะ
ไม่เป็นไรอาจารย์พูดไปเถอะ